To the other side. We live, we love, we
สวัสดีทุกท่านมาพบกับ AKUP คนใหม่ แล้วเผื่อใครถามนะคะว่าคนเก่าไปไหน เขาไม่ตายไปแล้วครับ แต่ว่าประเด็นหลักของเราคือมาเล่น map ปรสิตงั้นเราไปดูกันใน map กันเลย map นี้นะครับเป็น map ปรสิตงั้นเดี๋ยวจะอธิบายง่ายๆให้ฟังนะครับตัวเราได้ไปสร้างบ้านอีกที่หนึ่งและมีวิทยุบอกว่าผู้ปรสิตโง่กำลังไล่ฆ่าเราดูแล้วก็เลยต้องหาทางเอาชีวิตรอดนั่นแหละแค่นั้นแหละ โอเคเราก็เข้าไปอยู่กันใน map กันแล้วนะครับ และ ผมก็ไปหาคนเล่นเพราะว่าแบบเนี้ย แบบเล่นคนเดียวแล้วแบบโคตรน่ากลัว ผม เห็นแล้วเพื่อนคนเก่าไปไหนนะครับเขาโทรไปแล้วไม่รับนะครับ และ นั่นแหละ พูดบ้าอะไรเนี่ย เล่นกับใครดี เล่นกับใครดี โอ้ยนายก็เล่นคนเดียวเล่นกับใครดีคือคนนี้คนนี้คนนี้ นี่คนนี้เลย โอเคโอเค โอ้ท่าเดินโอเค คือตอนที่ผมรู้มาเนี่ยก็แบบ เราเข้าบ้านแล้วก็ไปเปิดไฟหมดทั่วบ้านแล้วก็ฟังวิทยุ แล้วก็ดูกฎด้วย โอเค ประมาณนั้นที่เคยได้ยินมา คือเป็นน่าจะพูดเล่นแบบใหม่สุดๆเลยแหละ เพราะว่าเราเพิ่งเล่นได้ไม่ได้กี่วันเองชึบโอเค เก็บไฟฉาย ชึบ เพื่อนมีอะไรให้เก็บเปล่ามีเปล่ามีเปล่าโอ้ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ เพื่อนในฟัง วิทยุแล้วเหรอเอา
This is an official emergency broadcast from
แล้ว อ๋อ มีเอ้ยไม่เด้งอะกด โอ้นี่ไง โอเคกดก็ประมาณนี้นะ ไม่ค่อยกดง่อยๆไม่มีอะไร เอ้าชน โอเคน่าจะกล้องอันสุดท้ายแหละ ชึบโอเค แล้วก็ทิ้งบันไดไว้นี่แหละ กลัวเหลือเกินเพื่อนตอกเหรอเพื่อนตอกอยู่ใช่ไหมตอกตะปูเพื่อนตอกอยู่ใช่ไหม งึบยับจิ๊บจิ๊บเพื่อนได้ตอกตะปูเสร็จยัง อ๋อ ห้องนี้ดูเหมือนว่าจะกันแน่นหนาสุดแล้วเนี่ยอาจจะแบบเป็นคนแบบ นั่งก้มดูก็ไปจะจิตอยู่ดีๆ jump scare แบบกระเด้งออกจากเก้าอี้เลยอะไรประมาณนี้ เอ้ยแต่ผมไม่มีเก้าอี้ผมอยู่บนเตียง และ นั่นแหละ ไอห้องน้ำไม่มีแล้วทำไมเราไม่เปิดไฟวะ ช่างมัน โอ้โหโทษที่พูดคำหยาบนะครับแต่ ผมจะทำให้รายการนี้ไม่เหมือนรายการเด็กทั่วไปนั่นเองไหนดูกล้องซิ มีตัวเอเลี่ยนหรือเปล่าเอเลี่ยนนะไม่รู้ต่างดาวว่ะเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวเพื่อนไม่อยู่ เฮ้ย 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 โอ้หนักกลัวชิบหายเลย โอ้ย โคตรน่ากลัวทุกคน แต่ผมจะเป็นผู้เล่นที่กล้า ผู้เล่นที่กล้า ผู้เล่นที่ไม่เคยกลัว ผู้เล่นที่ไม่เคยกลัวอะไรทั้งสิ้น เฮ้ยไหนดูดิ มีตัวอะไรบ้าง ไม่มี ไม่มี เพื่อนอยู่ข้างล่าง โอเค ผมแบบเวลาเล่นเกมที่ทีไรใช่ปะชอบกัดตัวอยู่ที่ห้องนี้ตลอดอะทุกคน เออ ตอนนี้ผมพากย์เสียงใช่ไหมมันจะแบบจะไม่มีเสียงอะไรเลยถ้าแบบ แบบผมแบบภาพแบบปกติแบบไม่มีอะไรอะแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนนายดูอะไรเหรอ เราขอดูด้วยได้ไหม โอ้ย เฮ้ยมันมายังวะ เอ้ย โอ้ย เปิดตู้เตรียมเอาไว้ โอ้ย เอาเอ้ยเปิดกล้องเอ้ย ดูกล้องสิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เราไปเสียงแปลกๆเฮ้ยมันมาแล้วนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ย เออมันมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนไอ้เพื่อนชั่วไอ้เพื่อนชั่วไอ้เพื่อนหัวไอ้เพื่อนชั่ว เฮ้ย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  เพื่อนเอ็งไม่ช่วยอะไรเราเลยอ่ะ เฮ้ยเพื่อนทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ เออแต่ก็ต้องเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  มันอยู่แถวนี้นั่นไงมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย โอ้ no ตายแล้วว้าว เฮ้ยเพื่อนช่วยเอ้ย ขอให้ตาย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 เพื่อนชั่วตายตาย ตายแต่มันก็ต้องทำเพื่อความจำเป็นนั่นแหละแต่ตาย ตาย เพื่อนชั่วตายเย้ตายแล้วเฮ้ยบ๊ายบายทุกคนเพราะว่าแบบเมมผมยิ่งน้อยอยู่บ๊ายบายแค่นี้แหละ